เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวประจำวันที่ สิบ สิงหาคม วันนี้ก่อนเข้าเรื่องตลาดซื้อขายเรามากันที่ความเคลื่อนไหวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เตรียมลงทำศึกเกมชิงโล่การกุศล เอฟ เอ Community Shield คืนนี้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้กันก่อนนะครับโดยจากที่หลายคนกังวลเรื่องนักเตะของทีมในตำแหน่งกองหลังตัวกลางว่าทีมจะเจอปัญหาตรงนี้หรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้ามีรายงานตัวนักเตะบาดเจ็บกันหลายคนซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาครับก็มีการยืนยันแล้วว่านอกจากจอห์นนี่อีแวนกองหลังตัวเก่าที่ฟิตพร้อมจะช่วยทีมแฮร์รี่แม็กไกวร์และก็ลิซันโดรมาร์ติเนสก็เป็นอีกสองกองหลังตัวกลางที่เรียกความฟิตและพอจะลงเล่นในเกมคืนนี้ได้เลยครับด้วยที่ก็ต้องรอดูว่าเอริค เทนฮากจะจัดตัวจริงเป็นคู่ไหนลงประเดิมสนามก่อนส่วนในตำแหน่งอื่นๆก็ถือว่าไปกันครบครับโดยเฉพาะเหล่านักเตะที่เพิ่งจะกลับมารายงานตัวเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาติดทัพมากันแทบจะครบชุดไม่ว่าจะเป็นบรูโน่ ฟาร์นันเดส ดิโอโก ดาโล อเลฮันโดร กานาโช และก็คอบบี้เมนูส่วนกองหน้าตัวใหม่อย่างโจชัวเซิร์กซีก็อยู่ในทีมชุดนี้เช่นกันด้วยนะครับด้วยจะมีแค่สามนักเตะที่ยังอยู่ในขั้นตอนการเรียกความฟิตก็คือวิกตอร์ ลินเดเลฟ อารอน วันบิซาก้า และก็ลุคชอที่ไม่มีชื่อในเกมนี้ส่วนตัวที่เจ็บอย่างรัสมุส ฮอยลุนและก็เลนี่โยโรก็ต้องรอกันต่อไปครับทั้งนี้เรามาดูรายชื่อนักเตะของทีมทั้งหมดว่ามีใครกันบ้างที่จะได้มีส่วนร่วมในเกมคืนนี้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาเริ่มกันที่ตำแหน่งนายทวารนะครับก็มีอังเดรโอนาน่าอันไตบยินเดียและก็ทอมฮีตันกองหลังครับมีดิโอโกดาโลแฮร์รี่แม็กไกวร์จอห์นนี่อีแวนส์ลิซันโดรมาร์ติเนสและก็แฮร์รี่อาร์มัสมาที่ด้านกลางนะครับมีคาเซมิโร่เมสันเมาส์โทบี้คอลเยอร์คริสเตียนเอริกเซนสกอตแม็กโทมิเน่คอบบี้เมนูและก็บรูโน่ฟาร์นันเดสมาที่แผงเกมรุกบ้างนะครับก็มีมาคัสแรดฟอร์ดอามัดดิโยโลอันโตนี่อเลฮันโดรกานาโชเจดอนซันโชฟากุนโดเปเยสรีและก็โจชัวเซิร์กซีครับ เรามาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวด้านตลาดนักเตะของทีมที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมากันนะครับกับรายงานของฟาบริซิโอโรมาโนเริ่มกันที่อัปเดตแรกเลยครับกับความสนใจในตัวกองหลังรายใหม่อย่างมาริโอเอโมโซเซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบเก้า ปีที่เพิ่งจะหมดสัญญากับแอตเลติโกมาดริดมาหมาดๆด้วยที่ตัวเขาเองนั้นก็ถือเป็นแกนหลักของทัพตราหมีมาโดยตลอดแถมปีก่อนก็ลงเล่นไปมากกว่า สี่สิบห้า เกมในทุกรายการซึ่งจากรายงานครับทางโรมาโน่ก็ระบุจากแหล่งข่าวของเขาว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เริ่มต้นติดต่อกับตัวแทนของอดีตปราการหลังของแอตเลติโกมาดริดรายนี้แล้วซึ่งก็ยังเป็นแค่การพูดคุยเบื้องต้นเท่านั้นอยู่นะครับและก็เชื่อกันว่าทางเอโมโซเองต้องการสัญญา สาม ปีและก็ค่าเหนื่อยระดับ หก ล้านยูโรต่อปีหรือว่าประมาณ หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เป็นอย่างน้อยครับด้วยกับการคว้าตัวปราการหลังวัย ยี่สิบเก้า ปีรายนี้ครับก็คาดว่าจะเป็นการเข้ามาแทนที่ของจารัดแบรนเวดที่สโมสรไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับทีมท็อฟฟี่ได้ และตัวของเอเมอร์โซเองก็เป็นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายที่ทีมต้องการพอดีครับแถมยังขยับไปเล่นแบ็กซ้ายยามจำเป็นได้ด้วยเช่นกัน และก็ยังมีสไตล์การเล่นที่คล้ายๆกับลิซันโดรมาร์ติเนสอย่างมากด้วยนะครับ ตรงที่มีการเข้าบอลดุดัน ไม่กลัวเจ็บ control บอลได้ดีแถมการออกบอลขึ้นหน้าก็ใช้ได้อีกด้วย ซึ่งนี่จึงเป็นอีกหนึ่งออปชันที่สโมสรกำลังตัดสินใจอยู่ และหากถามความเห็นส่วนตัวของผมนะครับก็คิดว่าน่าสนใจมากๆ แต่ถ้าตัวสัญญาเปลี่ยนเป็นเซ็นสัก สอง ปี และก็บวกออปชันขยายอีก หนึ่ง ปีจะยิ่งน่าสนใจกว่านี้อีกครับ เรามาต่อกันที่ข่าวคราวของนูแซมัสราอุยและก็มัทไทส์เดลิกสองนักเตะจากบาเยิร์นมิวนิกกันบ้างนะครับโดยจากอัปเดตของฟลาบิโอโรมาโนที่ออกมาระบุให้แฟนผีได้ลุ้นกันอีกเฮือกหนึ่งเมื่อเจ้าตัวยืนยันว่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ครับความชัดเจนในดีลของสองนักเตะที่ว่ามาจะมีมากขึ้น เนื่องจากว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเข้าสู่การเจรจาจริงจังกับบาเยิร์นเพื่อปิดดีลทั้งนุสแซมัสราอุยและก็มัทไทส์เดลิกมาร่วมทีมให้ได้ในตอนนี้ครับการเจรจากับนักเตะจบไปทุกขั้นตอนแล้วเหลือเพียงแค่คุยกับบาเยิร์นอีกรอบเท่านั้นครับและอย่างที่เราทราบกันว่าบาเยิร์นก็กำลังกดดันที่ต้องปล่อยนักเตะออกจากทีมเพื่อนำเงินไปซื้อโจนาธานทากองหลังของเลเวอร์คูเซ่นที่พวกเขานั้นก็กำลังโดนเร่งงานอย่างหนักเช่นกันครับ เรามาต่อกันที่อีกรายงานของทางฟลาบิโอโรมาโนนะครับมากันที่ความเคลื่อนไหวในดีลของอารอนวานบิซากาที่เตรียมย้ายไปยังเวสต์แฮมยูไนเต็ดโดยกับดีลนี้ครับทางโรมาโนได้ยอมรับข่าวลือที่ว่าอารอนวานบิซากาเรียกร้องเงินก้อนโตที่คาดว่าจะอยู่ในหลัก เจ็ด ล้านปอนด์จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับการแลกให้เขาย้ายไปยังเวสต์แฮมนั้นเป็นเรื่องจริงครับเนื่องจากอารอนวานบิซากาไม่ค่อยพอใจที่เขาจะได้รับค่าเหนื่อยจากทีมขุนค้อนน้อยกว่าที่รับจากแมนยูไนเต็ดน้อยลงอย่างมากซึ่งกับเรื่องของแบ็คขวารายนี้ครับหลังจากที่ข่าวลือที่ว่ามานี้สื่อท้องถิ่นของเวสต์แฮมเคยออกมาแฉแล้วน่าจะสัก สองถึงสาม วันก่อนตัวนักเตะเองก็โดนโจมตีจากแฟนบอลของแมนยูไนเต็ดอย่างหนักถึงแม้ว่ามันจะยังไม่มีข้อแน่ชัดว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่เมื่อฟาบิซโอโรมาโนออกมายืนยันอีกคนรอบนี้ก็คงจะเป็นเรื่องจริงที่แน่ชัดแล้วเลยครับรายงานต่อมากับอดีตนายทวารทีมปีศาจแดงเราอย่างดาบิดเดเคอาร์นะครับที่เมื่อคืนที่ผ่านมาสโมสรฟิออเรนติน่าก็ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่าได้คว้าตัวนายทวารวัย สามสิบสาม ปีชาวสเปนรายนี้เข้าร่วมทีมแล้วครับด้วยสัญญา หนึ่ง ปีและก็มีออปชั่นขยายอีก หนึ่ง ปีในส่วนเรื่องของค่าเหนื่อยนะครับก็ต้องบอกว่ารับน้อยกว่าที่รับจากแมนยูไนเต็ดเราเมื่อปีก่อนลงถึง สิบเอ็ด เท่าด้วยกันครับโดยตอนนี้ดาบิด เดเคอาร์จะรับอยู่ที่ประมาณ สอง ล้านยูโรต่อปีหรือว่าตกสัปดาห์ละประมาณ สามหมื่นแปดพัน ยูโรต่อสัปดาห์ซึ่งเมื่อเทียบกับสัญญาเดิมที่แมนยูไนเต็ดก็ต้องบอกว่าคนละเรื่องเลยนะครับเนื่องจากว่าตอนนั้น เดเคอาร์ รับอยู่กับทีมปีศาจแดงเรามากถึง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ยูโรต่อสัปดาห์กันเลยทีเดียวครับ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากที่ได้พูดถึงโอกาสลงสนามของโจชัวเซิร์กซีในเกมชิงโล่การกุศลคอมมูนิตี้ชิลด์คืนนี้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งทางเทนฮากนะครับก็เผยว่ากองหน้าวัย ยี่สิบสาม ปีกำลังต้องการเกมการเล่นอย่างมากพอดีเลยครับและในคืนนี้กับซิตี้เจ้าตัวก็จะเป็นส่วนหนึ่งของทีมอย่างแน่นอนด้วยซึ่งเอริค เทนฮากนะครับก็ได้ระบุถึงเรื่องนี้ว่า ผมคิดว่าเขาสามารถลงสนามในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาหิวกระหายที่จะทำสิ่งนั้นจริงๆ เพราะเขากำลังรอคอยมันอยู่ และแน่นอนว่าเขายังตื่นเต้นมากๆที่ได้ย้ายมาเล่นยังพรีเมียร์ลีก รวมถึงการได้มาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และจากนั้นในโอกาสแรกที่เขาจะได้เล่นให้กับทีมก็เป็นที่สนามใหญ่เลยที่เวมบลีย์ แน่นอนว่ามันทำให้เขามีแรงจูงใจสูงมากขึ้นด้วย จริงอยู่ที่ว่าเขามีเวลาฝึกซ้อมไม่มากนักร่วมกับนักเตะที่เรามีอยู่ แต่ทว่าเขาก็ฝึกซ้อมเดี่ยวได้สักพักแล้วล่ะ และตอนนี้เราก็ได้ซ้อมร่วมกันเป็นกลุ่มใหญ่ได้สัก สองถึงสาม วันแล้ว ซึ่งผมก็คิดว่าเขาน่าจะพร้อมลงสนาม เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของแอนโทนีปีกชาวบราซิลของทีมที่ปีก่อนมีผลงานน่าผิดหวัง จนโดนเสียงวิจารณ์อย่างหนักรอบด้านเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นจากแฟนบอลหรือว่าเหล่ากูรูที่รุมสับเจ้าตัวเละ ซึ่งเขาเองก็ยอมรับนะครับว่าผลงานปีก่อนของตัวเองนั้นแย่จริง แต่นั่นมันก็มีสาเหตุหลายอย่างที่เข้ามารบกวนจิตใจเขา ทั้งเรื่องครอบครัวชีวิตส่วนตัวที่เจอแต่ปัญหารุมเร้าแถมเมื่อฟอร์มในสนามทำอะไรไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอัน มันก็ยิ่งไปลดทอนความมั่นใจของเขาลงไปแต่ทั้งนี้ครับแอนโทนีก็ยังมั่นใจว่าในซีซั่นนี้ ทุกคนจะได้เห็นเขาในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมครับ มีส่วนร่วมกับเกมรุกของทีมมากขึ้น มีประตูและก็แอสซิสต์จากเขามากขึ้นด้วย พร้อมกันนี้แอนโทนีก็ยังได้ยืนยันเองเลยนะครับว่าเขาจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปอย่างแน่นอนในซีซั่นนี้ ถึงแม้จะมีข่าวลือออกมามากมายเกี่ยวกับการย้ายทีมของเขาในตลาดนักเตะรอบนี้ก็ตามครับโดยแอนโทนีได้ให้สัมภาษณ์กับเรื่องนี้ผ่านทางเดอะเทเลกราฟสื่ออังกฤษว่า ผมเป็นคนที่เรียกร้องอะไรหลายๆอย่างจากตัวเองค่อนข้างสูง อยากทำอะไรได้ดั่งใจ อยากแสดงมันออกมาให้เต็มที่ และแน่นอนว่าผมไม่พอใจกับผลงานของตัวเองในซีซั่นก่อนอย่างมาก แต่คุณก็เห็นว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตส่วนตัวของผมตลอดทั้งปีก่อน มันวุ่นวายไปหมด และผมก็ต้องคอยจัดการกับสถานการณ์ต่างๆ ที่ผมไม่เคยรับมือมาก่อน ซึ่งมันก็เต็มไปด้วยความกดดันรอบด้านและไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ก็ตาม ทุกสิ่งที่ผมผ่านมามันล้วนส่งผลกระทบต่อผลงานในสนาม มันเป็นเช่นนั้นแหละ ทุกสิ่งที่ผมผ่านมาล้วนยากลำบากมากสำหรับผมและก็ครอบครัว ผมได้เรียนรู้จากทุกสิ่ง ผมเติบโตขึ้นและก็เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ผมเชื่อว่าผมได้เรียนรู้อะไรมากมายจากความยากลำบากที่ผ่านมา ผมได้เรียนรู้จากทุกสิ่งที่ผมผ่านมาค่อนข้างเยอะ นั่นแหละคือเหตุผลที่ผมบอกว่าผมจะทิ้งอดีตไว้ข้างหลัง และผมจะเติบโตขึ้นและก็เป็นผู้ใหญ่ขึ้นจากทุกสิ่งและสิ่งนี้จะทำให้ผมแข็งแกร่งขึ้นเมื่อเข้าสู่ซีซั่นใหม่ ผมจะต้องแสดงให้ทุกคนได้เห็นด้วย ในซีซั่นนี้จะแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง และคุณมั่นใจได้เลยนะว่าคุณจะได้ยินชื่อของแอนโทนีเกี่ยวข้องกับประตูและก็แอสซิสต์บ่อยขึ้น ผมมีสภาพจิตใจที่เข้มแข็ง ผมโฟกัสกับสิ่งที่ผมต้องการ ผมรู้ดีว่าซีซั่นนี้จะแตกต่างออกไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือ แน่นอนว่าผมต้องการมีส่วนร่วมกับการทำประตูมากขึ้น ยิงประตูมากขึ้น นี่คือสิ่งที่ผมต้องการจากตัวเอง แน่นอนว่าแฟนบอลจะได้เห็นจำนวนประตูแอสซิสต์พวกเขาจะได้เห็นมันมากขึ้นจากผม นี่คือสิ่งที่ผมเขียนลงบนกระดาษเกี่ยวกับเป้าหมายของตัวเองในซีซั่นนี้ ผมยังซ้อมเท้าขวาให้มากขึ้นด้วยนะ ทั้งยิงและก็แอสซิสต์นั่นแหละ วันหนึ่งข้างหน้าผมจะโชว์บันทึกเอาไว้ให้ดู แล้วคุณจะได้เห็นผลลัพธ์ของมันในซีซั่นนี้นี่แหละ ส่วนเรื่องการย้ายทีมของผมนั้น ผมยังขอยืนยันว่าผมจะอยู่ที่นี่ต่อไป ผมจะขอสู้ต่อ ดังนั้นเรื่องการย้ายทีมคุณลืมไปได้เลย ใครดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพวกเรานะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ